สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทุกเช้าวันหยุดแบบนี้วันหยุดสบายๆนะครับเพื่อเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันท่านผู้ชมครับเตือนตัวผมเตือนตัวท่านนะครับว่าตอนนี้เรายังอยู่กันในเดือนชอวานถึงแม้ว่าเราพ้นรอมฎอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ส่งเสริมนะครับให้เราถือศีลอดอีก6วันในเดือนชอวานท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
صدق الله العظيم.
เช่นเคยนะครับกับรายการวิถีมุสลิมไทยเราจะไปในหลาย ๆ พื้นที่เพื่อนำวิถีของพี่น้องมุสลิมนั้นมาฝากกับท่านผู้ชมและวันนี้ก็เช่นเคยครับเรายังมีเรื่องราวดี ๆ ที่น่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
คณะกรรมการ 20 คนเนี่ย ไม่คิดค่าแรงไม่คิดค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเราออมเงินให้ท่านโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เป็นจิตอาสาล้วนๆยินยอมพร้อมใจกันบอกว่าคุณครูไม่ต้องเก็บเงิน
ความตื่นตัวในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากขยะล้นเมืองทำให้หลายหน่วยงานตระหนักต่อปัญหาดังกล่าวจึงนำมาสู่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อการขับเคลื่อนอย่างพื้นที่ในการจัดการขยะการสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนำสู่การขับเคลื่อนการจัดขยะที่หลากหลายและครบวงจร เชื่อมประสานตั้งแต่การผลิตบริโภคและการนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งให้ชาวบ้านจัดแยกขยะและนำมาขายในสถานที่ตามวันเวลาที่กำหนด เมื่อชุมชนสามารถจัดการขยะได้แล้วจึงเป็นผู้เข้าใจธรรมชาติวิถีชีวิตและพร้อมกับเป็นการสร้างเศรษฐกิจพอเพียงสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน
กลุ่มที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้คือกลุ่มของกองทุนธนาคารขยะสำหรับผมนั้น อดีตก็เคยเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน หลายโรงเรียนนะครับและมาเกษียณอายุที่โรงเรียนประจำอำเภอนาทวี แล้วได้ มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการบริหารจัดการขยะมาจากโรงเรียนนะครับเพราะว่าเคยทำคุมเรื่องนี้อยู่นะครับได้ปรึกษาหารือว่า เราจะทำอย่างไรการ กำจัดขยะหรือการบริหารจัดการขยะในชุมชนนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนั้น อบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรีได้นำชาวบ้าน ไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะมันเป็นเวลาหลายหลายปีนะครับไม่เป็นรูปเป็นร่างมาสักที นะครับผมก็เลยคิดกับ ท่านนายกนะครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ขึ้นมาในเรื่องของการบริหารจัดการขยะ หลังจากที่ไปศึกษาดูงาน มา ก็เลยจะตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาก่อนบอกว่าใครจะมาเป็นสมาชิก ธนาคารขยะบ้างคนที่ไป ศึกษาดูงานด้วยกันสมัครเข้ามาในกลุ่มไลน์บอกว่า ขอเป็นสมาชิกตอนแรกสุดได้63คนสมาชิกก็สมัครเข้ามาเรื่อยๆเพราะเราไม่กำหนดว่าจะสมัครตอนไหนคือสมัครได้ตลอดเวลาแรกเริ่มเดิมทีตั้งเป็น ธนาคารขยะขึ้นมาก่อน แต่เพื่อดึงดูดสมาชิกหรือให้มันมีความสำคัญก็เลยคิด กองทุน ที่ได้จากขยะเนี่ยก็เลยตั้งชื่อว่ากองทุนธนาคารขยะเราจะเอากำไร 20% นะครับ จากยอด ที่สมาชิกมาขายเสร็จแล้วใน 20% นั้นเราแบ่งออกเป็น3ส่วน นะครับ บริหารจัดการ 25% จากกำไรนั้น แล้วก็ 35 เราเฉลี่ยคืนไปสมาชิกแล้วก็ 40% นั้นว่าจะจัดเป็นสวัสดิการแต่ตอนนี้สวัสดิการนี้ยังไม่เกิดเพราะว่ายอดเงินยังน้อยอยู่ตอนนี้ได้ 17,000 กว่าบาทถ้ากองทุนเราอยู่ได้ สัก3 ปีหรือ4 ปีเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเงินส่วนนี้ได้ครับเพื่อที่จะเป็นสวัสดิการกองทุนกับสมาชิกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ที่อื่นเขามีอาคารแล้วก็มีที่เก็บขยะแต่ของเรานี้จะไม่มีอาคารเราจะใช้ตรงไหนก็ได้พอเราซื้อเสร็จนะครับพอซื้อเสร็จช่างทำบัญชีเรียบร้อย พ่อค้าคนกลาง ก็จะ เอากลับทันทีนะครับโดยไม่มีค้างขยะเลยนะครับนี่คือส่วนที่ไม่เหมือนกับที่อื่น ขยะเปียกนั้น เรากำจัดให้สมาชิกกำจัดโดยการทำหลุมขยะเปียก และก็ ทุกครัวเรือนเลยเราพยายามรณรงค์กันอยู่แล้ววิธีที่2ก็คือขยะทั่วไปที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยท่านนายกจะซื้อถุงพลาสติก ถุงหูหิ้วถุงอะไรต่างๆนี่เพื่อที่จะมา ผลิตเป็นอะไรเป็นหมอนอะไรบ้างต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ในส่วน ขยะที่เป็นรีไซเคิลได้เราก็รับ เนี่ยครับ วัตถุประสงค์ที่ตั้งตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะต้องการส่งเสริมให้ สมาชิกมีการ ช่วยเหลือกันในรูปแบบของสังคมพหุวัฒนธรรมเพราะว่า นาหมอศรีเราอยู่กันแบบพหุวัฒนธรรมมีสองวัฒนธรรมก็คือพุทธกับมุสลิม เพราะนั้นเวลาในขณะที่กำลังขายขยะอยู่นั้นเนี่ยเราก็ไม่ใช่ไปถึงก็ขายได้เลยขายเลยพอมาถึงปั๊บนี่ใครมาก่อนก็จะบัตรคิวได้หมายเลข ตามลำดับ ก็จะเรียกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็มาชั่งเสร็จพอชั่งเสร็จบันทึกรายการแล้วก็เขียนด้วยว่าเหล็กกี่กิโลแล้วก็ส่งไปให้คนคิดเงินว่ากิโลละเท่าไหร่ และก็ พอเสร็จก็ไปบันทึกแยกรายการว่า คนนี้มาขายเหล็กกี่กิโลเราก็ขีดไว้เพื่อเอาตัวนี้ไป ส่งไปให้พ่อค้าคนกลางว่าเรา ซื้ออะไรกี่อย่าง คณะกรรมการ20คนเนี่ย ไม่คิดค่าแรงไม่คิดค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นจิตอาสาล้วนๆยินยอมพร้อมใจกันบอกว่าคุณครูไม่ต้องถ้าไม่ต้องเก็บเงินเพราะถ้าเก็บเงินเนี่ยสมาชิกจะเห็นว่าเรามา ทำงานนี้เพื่อเงินนะครับก็เลยสละ แล้วก็เป็นจิตอาสาส่งเสริมสร้างจิตสำนึกแก่บุคคลในชุมชนในการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีคือกำจัดขยะในครัวเรือน คือขยะต้นทางลดปริมาณขยะโดยการคัดแยกในครัวเรือนสร้างมูลค่าที่สำคัญคือสร้างมูลค่ามันเป็นการสนอง ตามแนวคิดตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เป็นการออมไปด้วยในตัวลงบัญชีไว้แล้วก็1ปีเราจะคืนให้ท่านไปเราออมเงินให้ท่านโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนที่มาอยู่ในท้องที่ตำบลนาหมอศรีเราก็เอามารวมหมดเราสามารถศึกษาหรือติดตาม ที่เพจของกองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรี พิมพ์กันไปว่า กองทุนธนาคารขยะนาหมอศรีจะขึ้นแล้วก็จะมีอะไรต่างๆมากมายในนั้นนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิธีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยยามเช้าแบบนี้นะครับในทุกเช้าวันหยุดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงองค์กรนะครับหรือมูลนิธิที่ทำงานเพื่อสังคมนั้นมีอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักกับมูลนิธิหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งเขาได้มีการดำเนินการและทำงานมาอย่างต่อเนื่องครับ นั่นก็คือมูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธินะครับ คุณภานุวัฒน์ เบนรอมานนะครับ ที่จะร่วมพูดคุยกับเราผ่านทางระบบออนไลน์ ตอนนี้ท่านอยู่ในระบบออนไลน์กับเราแล้วนะครับ คุณภานุวัฒน์ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
มุสลามครับผมครับสวัสดีนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ จัดงานนะ Fitri Fest เพิ่งผ่านไป 19-21 เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันนะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ยอยากให้ท่านพี่น้องผู้ชมรายการได้รู้จักกับมูลนิธิของเราซะก่อนนะครับ ว่าอยากให้พูดถึงที่มาของมูลนิธินะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร และวัตถุประสงค์เราเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรยังไงครับ อยากให้คุณภานุวัฒน์ได้อธิบายชี้แจงให้พี่น้องประชาชนที่รับชมรายการได้เข้าใจก่อนครับ
ครับผมขอบคุณ มากๆนะครับต้องบอกว่าเราเกิดมาจากชุมชนนะครับแล้วเราทำเพื่อชุมชนนะครับมูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนี่ยเกิดจากการรวมกันนะครับของพี่น้องในย่านเจริญกรุง นะครับยานนาวาสาทรบางคอแหลมนะครับในรุ่นตั้งแต่ปี 2531 นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในย่านนี้เขามีการรวมตัวกันนะครับแล้วก็มีการดูซิว่าอยากจะทำงานเพื่อสังคมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็บอกว่าอย่างนั้นเรา ทำบางอย่างเพื่อชุมชนสังคมกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อชุมชนเนี่ยมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมาก นะครับมูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเองเนี่ยในอดีตเป็นชมรม
อ๋อครับ
นะครับรวมตัวกันเป็นชมรมก่อนแล้วก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ไหนเราจะเข้าไปช่วยเอาอาหารไปแจกนะครับอาหารของเราเป็นอาหารฮาลาลนะครับไปแจกทุกคนทานได้นะครับแล้วเราก็ทำงานตรงนี้นะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนานะครับ ไม่จำกัดพื้นที่แต่ในอดีตเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการช่วยเหลือในพื้นที่ก่อนในย่านเจริญกรุงก่อนแล้วก็ขยายตัวไปเรื่อยๆนะครับในการช่วย นอกพื้นที่นะครับต่างจังหวัดนะครับหรือแม้กระทั่งต่างประเทศเราก็ช่วยเหลือนะครับเริ่มจากไฟไหม้ขยายไปช่วยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ช่วยภัยพิบัติอื่นๆนะครับ
ครับผมฮะครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมถ้าจะนึกภาพนะครับในบริเวณที่คุณภานุวัฒน์พูดนะครับไม่ว่าจะเป็นบางคอแหลมตรอกจันยานาวานะครับก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแหละครับเป็นอาคารพาณิชย์นะครับส่วนหนึ่งอาจจะมีชุมชนอยู่หลายชุมชนเพราะฉะนั้นการเกิดไฟไหม้นะฮะหรือแม้แต่อุทกภัยต่างๆอย่างอื่นก็อาจจะมีไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นการรวมตัวเกิดจากการรวมตัวของพี่น้องในชุมชนนั่นเองแต่ตอนนี้นะ เท่ากับปี 2531 ถึงปีนี้ก็ 30 กว่าปีแล้วนะฮะคุณภานุวัฒน์ครับแล้วก็เราได้กระจายพื้นที่ในการช่วยเหลือไปมากมายอย่างที่ได้พูดถึงไม่ได้จำกัดขอบเขตแล้วก็ไม่ได้จำกัด ศาสนาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการทำงานของมูลนิธิขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนใดมากน้อยขนาดไหนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาครัฐเราได้รับการสนับสนุนหรือเปล่าฮะยังไงครับ
ครับจริงต้องเรียนให้ทราบว่ามูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิที่เกิดจากชุมชนนะแล้วก็เกิดจากมัสยิดชุมชนตรงนั้น
อืม อืม
แล้วก็เป็นอาสาสมัครเป็นส่วนใหญ่
อืม
คำว่าอาสาสมัครเป็นส่วนใหญ่หมายความว่า ทุกคนที่มาทำงานในองค์กรนี้นะครับทุกคนมีงานประจำอยู่
อืมครับ
แล้วก็เสียสละเวลานอกเหนือจากการประจำที่เขาทำเนี่ยมาร่วมกัน นะครับโดยที่เราไม่ได้มีค่าจ้างค่าใช้จ่าย นะครับหรือแม้กระทั่งเราไม่ได้มีพนักงานประจำในการทำงานเมื่อมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นเราก็รวมตัวกันเราไปทำไปช่วยกันทำนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มีกองทุนในการ สนับสนุนถามว่าภาครัฐมาช่วยสนับสนุนอะไรได้บ้างไหมต้องบอกว่าณปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราคิดว่าในอนาคตน่ะ
ครับ
ภาครัฐน่าจะมาช่วยเราได้เพราะว่าสิ่งที่เราทำเองเนี่ยนะครับเราก็ทำในการเป็นจิตอาสาในการไปช่วยเหลือขณะเดียวกันเองต้องบอกว่า
อืม
เราก็ดูพื้นที่นะครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยเราเอาอาหารไปเลี้ยง
ครับ
นะครับมีน้ำท่วมถ้าน้ำท่วมใหญ่ๆภาครัฐก็ลงพื้นที่อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีหลายๆองค์กรก็ลงพื้นที่นะครับเราก็จะเป็นส่วนเติมเต็มเข้าไปในบางจุดที่ขาดนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำงานอยู่ทางที่มุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนี่ย
ครับ
จดทะเบียนที่สำนักงานเขตสาทร
อ๋อครับ
นะครับ แล้วเราจัดงานที่สำนักงานเขตบางคอแหลมจัดงานการกุศลนะครับ สำนักงานบางคอแหลมก็มาช่วยเรานะครับในการที่จัดกิจกรรมนะถังขยะนู่นนี่นั่นนะครับมาช่วยกันนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้รับการช่วยเหลือจากทาง
อืม
สำนักงานเขตนะครับแต่ว่าในอนาคตครับเราก็คิดว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากขึ้นนะครับทำให้องค์กรได้เติบโตขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือได้มากขึ้นครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีการทำงานของภาครัฐเนี่ยนะครับอาจจะมีข้อจำกัดเพราะถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นอาสาสมัครอย่างคุณมูลนิธินะของคุณภานุวัฒน์ที่เป็นแกนนำอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนเหล่านี้คือส่วนสำคัญท่านผู้ชมที่ทำ เกี่ยวกับทางด้านงานอาสาสมัครอยู่หรือว่าผู้เสียสละเพื่อสังคมก็คงจะทราบดีเอาละครับการลงพื้นที่เนี่ยเราลงพื้นที่ช่วยเหลือในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบภัยความเดือดร้อนนะฮะในพื้นที่ต่างๆมองว่าอะไรครับที่เป็นปัญหากับสังคมที่เราควรจะต้องแก้ไขเป็นอันดับต้นๆเลยครับจากประสบการณ์นะฮะ
ครับผมนอกเหนือจากการช่วยเหลือไฟไหม้น้ำท่วมต้องบอกอย่างนี้ว่าอันนั้นคือเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เข้ามา
ครับ ครับ
แล้วก็มีผลกระทบแล้วเราก็เข้าไปช่วยบรรเทา สิ่งหนึ่งที่ทางผมและก็คณะกรรมการเห็นภาพในสังคม ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับมากๆคือ วันนี้สังคมไทยเราเนี่ยเข้าสู่ เขาเรียกว่าสังคมสูงวัยครับ 100% แล้วจำนวนผู้ป่วยติดเตียง
อืม
เยอะมาก
ครับ
นะครับในปีที่ผ่านมาเองเนี่ยทางมูลที่เห็นวิถีของชุมชนที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับแล้วเราดูตัวเลข จำนวนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 20% เราก็เลยมีโครงการเกิดมาขึ้นโครงการหนึ่งครับก็คือการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในปีที่ผ่านมาเราดำเนินโครงการนี้ไป4รุ่นแล้วนะครับ
ครับ
ช่วยเหลือคนไปประมาณสัก402 คน ซึ่ง 402 คนเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำคือเราลงพื้นที่ไปเยี่ยมเขาที่บ้าน
ครับ
ไปเยี่ยมทีละหลังเลยนะครับ 400 หลังนะฮะ 400 หลังคาเรือน แต่ต้องบอกว่า 400 หลังคาเรือนเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนป่วยติดเตียงแต่คนดูแลอีก1คน
อืม ครับ
ที่ต้องเสียสละเวลามาดูแลคนติดเตียง
อืม
ผมว่าอันนี้เป็นปัญหาสังคม
ครับ
ที่เกิดขึ้นในชุมชนสังคมมากๆนะครับ
ครับ
ตัวเลขที่ผมพูดถึงเนี่ยผมพูดถึงตัวเลขหลักหมื่นกว่าคนในทั่วประเทศ
ครับ
นะครับที่ผมไปช่วยมาแล้วเนี่ย 402 ราย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่คือเราช่วยแค่บรรเทา
ครับ
แต่เขาเดือดร้อนมากจริงๆ
อืม
ขณะเดียวกันเองผมได้เคยคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยท่านบอกว่าการที่คนอายุสูงวัยเนี่ยจะติดเตียงได้เนี่ยช่วง6เดือนแรกคือ6เดือนที่เป็นส่วนสำคัญมากๆถ้า6 เดือนแรก
อ๋อ
ครอบครัว ที่บ้านนะครับแล้วก็คนนั้นเองเนี่ยมีกำลังใจให้ดี
อืม
นะครับแล้วก็การ take care ที่ดีเนี่ยเขาจะไม่ติดเตียง
อ๋อเหรอฮะครับอืม
แต่ ว่าในสังคมเรานะครับ6เดือนแรกคือ6เดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าคนในบ้านเมื่อก่อนไม่เคยมีคนติดเตียง
ครับ
ก็ต้องเรียนรู้ว่าต้องดูแลคนติดเตียงยังไงบ้าง
อืม ครับ
ซึ่งทำให้6เดือนแรกเนี่ย เราใช้6เดือนแรกไม่สมบูรณ์แบบ
อืมครับ
คนติดเตียงก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน อันนี้คือปัญหาที่ผมคิดว่าเราต้องเร่งแก้ไขนะครับให้ความรู้ป้องกันนะครับคือนโยบายอันนี้ที่สำคัญมากคือไม่ควรที่จะแค่ไปบรรเทาอย่างเดียว ทางมูลที่เราช่วยได้แค่บรรเทาแต่ว่าเรามองภาพใหญ่เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเราต้องป้องกัน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ช่วยเหลือเขานะครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้นะครับในชุมชนวิถีการอยู่ของเขาเนี่ยมันลำบากจริงๆครับ
อืม
คือคนติดเตียงที่อยู่ตามบ้าน
ครับ
หลังใหญ่ๆ คนติดเตียงที่อยู่มีคนดูแลจ้างพยาบาลดูแลได้กับคนติดเตียงที่อยู่ในชุมชนเนี่ยโอ้โหมันแล้วคนติดเตียงที่อยู่ในต่างจังหวัด
ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องเร่งแก้แล้วก็เป็นที่มาที่ทางคณะกรรมการแล้วก็ผมเองเนี่ย เราทำมา4รุ่นแล้ว
ครับ
นะครับเราก็อยากทำต่อนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะหาผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วย
ครับ
นะครับเป็นหัวหอกในการทำรุ่นที่5ต่อไปครับผม
อืมครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะจะเห็นว่าที่คุณภานุวัฒน์พูดเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมจริงๆนะฮะและผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยบ้านท่านอาจจะเป็นผู้ติดเตียงด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ที่คุณภานุวัฒน์พูดเนี่ยนะครับมันถึงเป็นประสบการณ์ตรง และ6เดือนแรกคือ6เดือนที่สำคัญนั่นเองนะฮะมันภาพมันต่างกันครับสำหรับคนมีเงินเขาอาจจะไม่มีปัญหาแต่คนที่อยู่ในชุมชนต้องลำบากหรือผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญนะครับตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการจัดงานบ้าง Fitri Fest นะครับ 19-21 นะที่ผ่านมาเมษายนนั้นเป็นยังไงบ้างครับโดยภาพรวมได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายภาคส่วนนะครับที่เข้ามาช่วยงานเรานะครับเราจัดงาน Fitri Fest เนี่ยซึ่งเป็นงานระดมทุนนะครับ
อืม
กองทุนผู้ประสบภัยไฟไหม้น้ำท่วมและภัยพิบัติต่างๆแล้วก็เข้ากองทุน ผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้นะครับในวันที่ 19-21 ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ Asiatique The Riverfront นะครับก็เสียงตอบรับดีครับมีทั้ง ชาวไทยนะครับไปเที่ยวงานนะครับมีชาวต่างประเทศนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวงานแล้วก็มาเห็นกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีร้านค้าเข้ามาช่วยเรานะครับมีกิจกรรมมากมายที่ในบริเวณงานนะครับผมเองต้องขอบคุณทาง Asiatique และ Riverfront นะครับ Destination ที่ให้พื้นที่ในการจัดงานเรานะครับผมขอบคุณภาคส่วนหลายๆภาคส่วนนะครับองค์กรหลายๆองค์กรที่เข้ามาทำงานร่วมกันนะครับทั้งสำนักงานเขตเองหรือแม้กระทั่งองค์กรอื่นๆเองก็ตามนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็ชาวต่างจังหวัดนะครับบางท่านมาจากระยองครับ
อืม
มาเที่ยวงานอยากมาเที่ยวงานเพราะว่ามาเที่ยวงานแล้วได้ทำบุญด้วยได้อิ่มท้องอิ่มใจได้ทำบุญด้วย
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับงานก็มีการตอบรับที่ดีเราจัดงานเนี่ยปีละครั้งเท่านั้น
ครับ
นะครับละครั้งนี้ละครั้งเราจัดงานเนี่ยหลังจากเดือนรอมฎอน
อ๋อฮะ
ครับเป็นการเฉลิมฉลองวันตรุษอีดิลฟิตรีนะครับของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับเมื่อวันตรุษอีดิลฟิตรีเกิดขึ้นเนี่ยครับหลังรอมฎอนเนี่ยพี่น้องเราเฉลิมฉลองที่บ้านที่ชุมชนของตัวเองนะครับพอหลังบวช6นะครับหลังบวช6เราก็มาฉลองร่วมกันที่เอเชียทีคนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของงานในการที่จะร่วมมาเฉลิมฉลองและมาทำบุญร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการของเราสร้างสังคมนี้ให้มันสวยงามมากขึ้นครับ
อืม ครับผมอย่างที่คุณพนุวัฒน์พูดนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นการจัดงานผ่านไปเรียบร้อยแล้วถือว่าส่วนหนึ่งเป็นการระดมทุนผมได้ยินแวบๆว่าจะเป็นโครงการที่5นะสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะเพราะฉะนั้นโครงการผู้ป่วยติดเตียงที่5เนี่ยจะเป็นโครงการที่เราวางแผนการดำเนินงานไว้ในปี67นี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับในแผนการดำเนินงานนอกเหนือจากงานที่เป็นงานเขาเรียกว่างานประจำถ้ามีเหตุการณ์ไหม้น้ำท่วมที่ไหนเนี่ยเราไปช่วยเหลือ
ครับ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
นะครับ โครงการผู้ป่วยติดเตียงยากที่ยากไร้รุ่นที่5เนี่ยเป็นโครงการที่เราอยากทำแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าอยากทำปีนี้
ครับ
อาจจะปีนี้อาจจะไม่ใช่แค่รุ่น5อย่างเดียวอาจจะมีรุ่น6 ก็ได้นะครับ
อืม อ่าฮะ
อินชาอัลลอฮ์นะครับขึ้นอยู่กับ ทางผู้บริจาคเพราะว่าแต่ละรุ่นเองเนี่ยเราจะมีกำหนดระยะเวลากรอบชัดเจนว่า
ครับ
รุ่นที่5ใช้เวลาเท่าไหร่ขึ้นอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นกับเงินบริจาคแล้วก็ขึ้นอยู่กับอีกสำคัญมากๆคือคนที่ลงทะเบียนครับ
ครับ อืม
หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราประกาศลงทะเบียนเนี่ยเต็มภายในวัน2วันนะครับ
โอ้เหรอฮะครับ
ที่เขาลงทะเบียนมาอยากให้เราไปช่วยเหลือนะครับ
ครับ
แล้วเรา ก็ระดมทุนเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเงินไปช่วยเหลือเขาที่ทำได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นติดเตียงรุ่นที่5 อินชาอัลลอฮ์นะครับให้สำเร็จให้ได้แล้วก็รุ่นที่6รุ่นที่7ต่อไปนะครับผม
ครับผม การระดมทุนแน่นอนล่ะครับ อยากให้คุณภานุวัฒน์เนี่ยถ้าสมมุติว่าคนที่ชมรายการอยู่อยากที่จะร่วมบริจาคระดมทุนแต่คงไม่ต้องบอกเบอร์บัญชีให้บอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณภานุวัฒน์เองหรือใครก็ตามที่เขาสามารถที่จะโทรตรงและก็ขอเบอร์บัญชีในการที่จะร่วมบริจาคฮะเชิญฮะ
ครับผมก็เป็น2ช่องทางแล้วกันนะครับ
ฮะฮะ
ช่องทางแรกคือเบอร์โทรศัพท์ผมโดยตรงก็ได้นะครับโทรมาพูดคุยกันหรือ
ครับ
add เบอร์ผมไว้เป็น add ไลน์ไว้ก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์
อ๋อฮะ ครับ
081 840 8835
ครับ
081 840 8835 add ไลน์ไว้ก็ได้ครับแล้วก็ทักมาที่ไลน์ดีกว่านะครับ
ครับ ครับผม
จะง่ายกว่า
ได้ ครับ
ช่องทางที่2นะครับก็คือว่าเข้าไปที่
ฮะ
Facebook ผมเชื่อว่าทุกคนได้เล่น Facebook อยู่แล้ว
อืม
พิมพ์คำว่ามูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัย
ครับ
search เจอแล้วก็ add friend นะครับแล้วก็ทักเข้าไปที่ Facebook เลยครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราพูดคุยกันผ่านช่องทางนั้นเลยครับ
ครับผมฮะทางรายการก็จะขึ้นให้นะครับทั้งหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ Facebook นะครับอย่างที่พูดถึงเอาละครับในช่วงสุดท้าย อยากให้คุณภานุวัฒน์ได้ฝากความห่วงใยกับสังคมในปัจจุบันหน่อยครับแล้วก็เชิญชวน ในส่วนของการร่วมกันสนับสนุนให้กับมูลนิธิครับ
มูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับเราก็เป็นองค์กรที่ช่วยบรรเทาเยียวยา
อืม
ผู้ประสบภัยและก็ผู้ติดเตียงนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยควรจะดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทนะครับในการป้องกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันไฟไหม้การป้องกันน้ำท่วมการป้องกันภัยพิบัติขณะเดียวกันเองการเตรียมความพร้อมของเราเข้าสู่สูงวัยนะครับการเตรียมความพร้อมของเราเพื่อไม่ให้เราติดเตียงนะครับการเตรียมความพร้อมเหล่านี้นอกเหนือจากการเตรียมความพร้อมที่บ้านเราชุมชนเราและสังคมเราหรือตัวเราเองก็ตามเนี่ยนะครับในหลักอิสลามเขาบอกว่าถ้าท่านบริจาคท่านช่วยเหลือคนประสบภัยเหล่านั้นเองเนี่ยนะครับท่านพระผู้เป็นเจ้าเองจะป้องกันท่าน
อืม ครับ อืม อืม
จากเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีความป้องกันที่ดีแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขในการดำรงชีวิตในโลกนี้แล้วก็ เตรียมความพร้อมในโลกหน้าต่อไปครับผม
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คืออีกมูลนิธิหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับมูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับคุณภานุวัฒน์เบนรามานเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับจากการสนทนานะครับเราคงทราบแนวคิดและการทำงานนะครับ ของมูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยกันไปแล้วนะครับและจากงานที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเป็นการรวมตัวกันและจะนำรายได้นะครับผลักดันสู่สังคมต่อไปในอนาคตนั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้นะครับเพื่อนำความรู้ที่หลากหลายมาฝากกับท่านผู้ชม และขอเตือนตัวผมเตือนตัวท่านกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลาที่เหลือของเดือนชาวานถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ถือศีลอด6วันในเดือนชาวานยังพอมีเวลานะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราบางคนทุกวันนี้รักใครแล้วรักสุดหัวใจทุ่มเทความไว้วางใจจนหมดสิ้นแต่ถ้าหากบุคคลนั้นบิดพริ้วเขาก็จะเป็นที่น่ารังเกียจทันทีแต่ถ้าหากว่าเราเกลียดใครสักคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขากลับเป็นคนดีทำดีกับเราเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่น่าเกลียดเขามากขนาดนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าท่านจงรักบุคคลซึ่งท่านรักแต่พอดีอย่ารักจนหมดใจบางทีวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นบุคคลซึ่งท่านเกลียดเขาก็เป็นได้และท่านจงเกลียดบุคคลซึ่งท่านไม่ชอบเขาแต่พอดีอย่าเกลียดจนหมดใจเพราะวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นบุคคลซึ่งท่านรักเขาก็เป็นได้บันทึกโดยติลมีซี